นายกสุดทนถึงกับต้องเอ่ยปากขอร้องทุกคนอย่าเรียกร้องมากนักเลยที่ทำเนียบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแถลงภายหลังประชุมครม.ว่าสำหรับมาตรการผ่อนปรนเราจะทำเป็นระยะระยะแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปจะพิจารณากิจกรรมที่จำเป็นเสี่ยงน้อยก่อนและจะต้องมีมาตรการคู่มือการตรวจสอบประเมินผลการตรวจสอบด้านการสาธารณสุขในกลุ่มเสี่ยงต่างๆดังนั้นสถานประกอบการก็ต้องเตรียมการในส่วนของตัวเองให้พร้อมซึ่งจะต้องมีการหารือร่วมกันอีกครั้งจากมาตรการที่รัฐได้ออกไปตรงกลางแล้วทุกคนสามารถเพิ่มเติมในส่วนของตัวเองได้เพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นว่าสถานที่ของท่านปลอดจากโรคโควิดเจ้าหน้าที่พนักงานต่างๆจำเป็นต้องได้รับการตรวจโรคจะต้องทำให้คนเกิดความไว้วางใจในการที่จะเข้าไปยังสถานที่นั้นๆอย่างไรก็ตามหากมีการคลายล็อกก็จะมีการแจ้งให้ทราบเร็วๆนี้และเมื่อถึงเวลาที่ปลดล็อกก็จะประกาศให้ทราบวันนี้ขอร้องทุกคนอย่าเรียกร้องมากนักวันนี้ขอให้เอาส่วนของตรงกลางมาพิจารณาในนโยบายก่อนในส่วนของแนวปฏิบัตินั้นก็ต้องฟังจากท้องถิ่นและพื้นที่ด้วยโดยเฉพาะจากกระทรวงมหาดไทยซึ่งเป็นผู้ที่ใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุดอย่างไรก็ตามเราต้องระมัดระวังการแพร่ระบาดที่อาจจะกลับมาทำให้ทุกอย่างที่ทำไปนั้นเสียเปล่าโดยสิ้นเชิงผมไม่ต้องการให้ย้อนกลับไปเหมือนกัน